ทุกการเปลี่ยนแปลงแฝงไปด้วยบทเรียนราคาแพงเสมอ การได้ตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวันคือโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ของขวัญที่ดีที่สุดคือการได้เห็นตัวเองมีความสุข ต้นไม้ที่สวยงามไม่มีทางโตได้ในวันเดียว ทุกๆเช้าวันใหม่จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราเริ่มต้นอีกครั้ง ชีวิตจะเป็นอย่างไรมันก็อยู่ที่เราเลือกจะมอง จะสุขหรือจะทุกข์อยู่ที่เราเลือกและตัดสินมัน ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยจงเรียนรู้ที่จะพักแต่อย่าล้มเลิก
ชวนมาฟังพี่อมรเล่านิทานรวมเรื่องราวข้อคิดสอนใจให้เราได้เรียนรู้ที่การแต่เรื่องดีๆดูแล้วสนุกและให้สาระคติ รับหัวไม่ที่นี่ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิด และคติสอนใจ เรื่องราวที่สอน ให้เราได้คิด ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ชวนมาฟังพี่อมรเล่านิทานเรื่องราวทั้งหมดที่นี่ให้คุณได้ดูได้ฟังกันแบบจุใจสนุกและได้ข้อคิดสอนใจ นิทานนี้จบแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่อมรด้วยนะ โมไม่ที่นี่ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิด และคติสอนใจ โมไม่ที่นี่ ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิด และคติสอนใจ เรื่องราวสอน ให้เราได้คิด ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต เรื่องราวสอน ให้เราได้คิด ให้เราที่สอนใจ